ตอนนี้เสื้อเพลาก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วครับนะฮะ เสื้อเพลาเส้นนี้ของลูกค้าเป็นเสื้อเพลาที่เสียนะครับ ลูกค้า ให้เราเคลมทำใหม่เลยนะครับ เราก็สร้างเสื้อเพลาให้ใหม่ เป็นเสื้อเพลา งานสร้างนะครับ เพลาลอยชิ้นนี้จะเป็นเพลาลอย L หัวยาว แต่ใช้เบรกเดิมนะครับ ของลูกค้าและแปลงทำเบรกมาเรียบร้อย เบรกเดิมก็เป็นเบรกตัวนี้น่าจะเป็นเบรกของ All New นะ ไม่ใช่เบรกของ Revo นะครับ รถของลูกค้าจะเป็น Revo น่าจะเป็นห้าเกียร์ครับ เราก็สร้างเสื้อเพลาให้ใหม่ เนื่องจากเสื้อเพลาตัวเก่าเสียนะครับ สำหรับอู่ปริชาตเพลาลอยนะฮะ ซ่อมเสื้อเพลาได้นะครับ เสื้อเพลาเสียก็สามารถซ่อมให้ได้นะครับ เปลี่ยนเสื้อเพลาใหม่ หรือจะตัดเปลี่ยนปลายเพลานะฮะ ในเคสซ่อมเนี่ยเราก็ซ่อมให้ได้นะครับ ส่งมาให้เราซ่อมก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกนำรถมาก็เอามาให้เราซ่อมก็ได้ แต่ตัวนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งงาน เดี๋ยวลูกค้าก็มารับ ช่วงเย็นๆนะครับ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ ประมาณนี้ครับ แปลงเรียบร้อยแปลงใช้เบรกเดิมของ All New เป็นเบรกเดิม All New นะ ไม่ใช่เบรกเดิมของ Revo นะครับ ประมาณนี้ครับ เสื้อเพลาตัวเก่าก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเสื้อเพลางานสร้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเพลาตัวนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร้าวนะครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ซ่อมนะครับ เปลี่ยนเสื้อเพลาใหม่เลย จบง่ายกว่า โอเคครับสำหรับอู่ปริชาตเพลาลอยของเรานะครับ เราก็รับปรับแต่งเสริมแหนบวางเพลาลอยนะครับ แล้วก็ซ่อมเพลาลอย อันนี้ก็อีกหนึ่งตัว ที่ลูกค้านำมาให้เรา รอซ่อมอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ เพลา ลูกปืนแตก ฝั่งนี้ลูกปืนแตก หมุนดังขุบๆนะฮะ ลูกปืนข้างในเสียงกราวเลย นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวรอซ่อมอีกสองตัว สำหรับเพื่อนๆที่ส่งเพลามานะครับ ก็รอนิดนึงนะ เพราะว่าซ่อมไม่ทันนะฮะช่วงนี้ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกปืนแตกเหมือนกันนะปลายเพลาบวม เอาไม่ออก เดี๋ยวต้องใช้ไฟตัดนะครับ สำหรับเสื้อเพลาเสีย เสื้อเพลาลอยเสียหายก็ซ่อมได้นะครับ ส่งมาให้เราซ่อมได้ ถ้าไม่สะดวกนำรถมาก็ส่งมาได้ครับ เดี๋ยวนี้มีคนส่ง สำหรับอู่ปริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็รับซ่อมเพลาลอยด้วยนะครับ ติดตั้งเพลาลอย รับซ่อมเพลาลอยด้วย